ตัวนี้มีสามปุ่ม ปุ่มล็อกอยู่บนสุดคลายล็อกตรงกลางล่างสุดไว้สตาร์ทเครื่องนอกรถนะครับวิธีใช้ล็อกมีเสียงหนึ่งครั้ง คลายล็อกมีเสียงสองครั้ง ถ้าจะสตาร์ทเครื่องนอกรถรถต้องล็อกแล้วล็อกแล้วคือประตูจะเปิดไม่ได้ต้องล็อกเรียบร้อยหมดแล้วใช้ปุ่มล่างสุดครับกดค้างไว้ห้าวิครับ กดครบห้าวิแล้วเราปล่อยได้เลยแล้วก็ auto lock ครับสตาร์ทเครื่องอัตโนมัติครับ ดับเครื่องครับเหมือนขั้นตอนการสตาร์ทครับแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วเราไม่ดับถึงสิบนาทีเดี๋ยวเขาดับของเขาเองแต่ถ้าเรากดคลายล็อกขึ้นรถแล้วคือขับรถได้เลยไม่ต้องทำอะไรเขาอีกกดคลายล็อกขึ้นขับรถได้เลย ครับเขาก็ไม่ดับ สามารถกดดับที่รถเลยก็ได้นะครับ ใช้ปุ่ม ข้างนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมันจะมองไม่เห็นแต่ข้างนู้นก็ได้ เปิดประตู อ่ะครับผม คือด้านนี้เราปิดเรียบร้อยนะครับมันไม่มีไม่มีรูไม่มีปุ่มอะไรปุ่มอยู่ด้านนี้วิธีใช้นะครับถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นการกดเปิดเหมือนเปิดกุญแจนะครับ กดเปิดกุญแจก็คือถ้าเราแตะหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเปิด เอ ซี ซี เปิดครั้งที่หนึ่งก็คือเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็คือเขาจะเปิดไฟหมดทั้งคันเลย เปิดไฟทุกอย่างเปิดกระจกไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนเปิดได้หมดเลยกดอีกครั้งหนึ่งดับแต่ถ้าเราจะสตาร์ทเราต้องเหยียบเบรกด้วยครับต้องเหยียบเบรกอย่างนี้ แตะหนึ่งครั้ง เขาก็สตาร์ทเครื่องให้นะครับดับเครื่องทำเหมือนขั้นตอนการสตาร์ทนะครับต้องเหยียบเบรกด้วยถ้าไม่เหยียบเบรกเนี่ยกดได้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดได้ตลอดเลยนะครับถ้าเหยียบเบรกก็จะเป็นดับเครื่อง แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราดับเครื่องเสร็จแล้วเราลงจากรถเราปิดประตูหมดเลยครับถ้าเราไม่ล็อกรถ ถ้าเราไม่ล็อกรถหมดเลยประตูหมด ถ้าเราถือรีโมทเดินห่างรถเนี่ยประมาณนักสามเมตรนะครับมันจะ auto lock ให้ ประมาณสามเมตร auto lock ให้ถ้าเราถือเข้าใกล้รถประมาณหนึ่งเมตรนะครับระยะใกล้ใกล้หนึ่งเมตร auto คลายล็อกให้ ครับ โอเคทีนี้ อ่า ตัวรีโมทนะครับเขาจะมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ข้างใน ก็คือถ้ากรณีที่รีโมทถ่านหมดหรือรีโมทมันชำรุดใช่ไหมครับเราสามารถสไลด์นะครับเราเอาลูกกุญแจออกมาอย่างนี้ได้ใช้เปิดประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ไป reset แล้วก็สามารถสตาร์ทได้ อ่าลูกกุญแจเนี่ยสามารถใช้บิดเปิดรีโมทได้คือบิดตรงเนี้ยรีโมทมันแยกออกจากกันเพื่อเปลี่ยนถ่านได้ แยกออกถ่านอยู่ในนี้เวลาใส่ก็ปิดกลับแค่นี้นะครับมันมันจะมีตรงนี้เอาไว้ให้งัดเนี่ยครับสามารถงัดปุ๊บเราก็เปิดออกจากกันได้นะครับปุ่ม reset อยู่ด้านนี้ครับ